ทางทีมงาน MengChou Football วันนี้เรียกได้ว่าเอาใจสาวๆกันแบบสุดๆ กับการคัดเลือกจัดอันดับ สิบ นักเตะไทยที่หล่อที่สุดชนิดเรียกได้ว่าเห็นแล้วต้องสั่งใส่ห่อกลับไปกินที่บ้านกันเลยทีเดียว เริ่มจากอันดับ สิบ รังสรรค์ วิวัฒน์ชัยโชติเป็นนักฟุตบอลชาวไทย ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลจังหวัดสุพรรณบุรีในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก ลีกสูงสุดของเมืองไทย เป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ และเป็นกัปตันทีม เมื่อตอนอายุ สิบเก้า ปี ได้ถูกเรียกตัวจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เพื่อเล่นทีมชาติอายุ สิบเก้า ปี ซึ่งรังสรรค์ชอบเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็ก และเป็นเด็กที่มีความคล่องตัวสูง และสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง และปัจจุบันพี่อ้น รังสรรค์ วิวัฒน์ชัยโชติมีอายุ สามสิบหก ปีแล้ว แต่ยังเล่นให้กับสโมสรได้อย่างสบายๆ อันดับ เก้า ธนบูรณ์ เกษารัตน์ หนุ่มร่างโย่งจากสโมสรฟุตบอล เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด เจ้าของฉายาบุสเกตเมืองไทย ผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ หรือกองหลังตัวรับ เซนเตอร์ตัวสุดท้าย เป็นผู้เล่นสายเลือดใหม่ ปัจจุบันเจ้าตั้มอายุ ยี่สิบสี่ ปี แจ้งเกิดในรายการ AFF SUZUKI CUP สองพันสิบสี่ ในยุคของพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ทีมชาติไทยครั้งแรกในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ฝีเท้าการเล่นของเขาเป็นที่เข้าตาของแอนดรูออส โค้ชสโมสร บี อี ซี เทโรศาสนะ และถูกดันขึ้นชุดใหญ่ในสโมสรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันดับ แปด ทริสตองโด หนุ่มลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส ทริสตองเล่นให้กับสโมสร เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด เป็นสโมสรล่าสุด เป็นผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวา ทริสตองเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลทีมชาติไทย ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ที่คว้าเหรียญทองในกีฬาซีเกม สองพันสิบห้า ที่ประเทศสิงคโปร์ โดยยิงประตูให้ทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวไปถึง สอง ประตู อันดับ เจ็ด ธีราทร บุญมาทัน ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสร เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด ในตำแหน่งแบ็กซ้าย และติดทีมชาติไทยในฐานะกัปตันทีมชาติอีกด้วย เจ้าอุ้มกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลสาวๆ เนื่องจากมีฝีเท้าที่ดี เท้าซ้ายช่างทอง รวมไปถึงรอยยิ้มหวานๆของเจ้าอุ้ม ทำเอาสาวๆ หลงรักกัปตันคนนี้ไปโดยปริยาย อันดับ เก้า มิก้า ชูนวลศรี หนุ่มใต้ นักเตะลูกครึ่งไทยเวล จากสโมสรแบงคอกยูไนเต็ด ตำแหน่งกองหลัง ปัจจุบันมิก้าอายุ ยี่สิบห้า ปี ผู้ที่มีซิกแพคไว้ยั่วน้ำลายสาวๆ รวมไปถึงหน้าตาคมเข้มที่หล่อเหลาเอาการ เส้นทางการเป็นนักฟุตบอลของเขา มิก้าตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ เมื่อย้ายไปจากเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีไปอยู่ประเทศเวล โดยเล่นอยู่ในทีมเยาวชนของสโมสรคาร์ดิฟซิตี้ในปี สองพันห้า และในปี สอ องพันเก้า มิก้าได้ทดสอบฝีเท้ากับสโมสร เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด เป็นการเริ่มต้นเส้นทางชีวิตขาแข้งในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก อันดับ ห้า เกริกฤทธิ์ ทวีกาญจน์ หนุ่มใต้หน้ามนคนรูปหล่อจากสโมสรฟุตบอลชลบุรี เอฟ ซี ในตำแหน่งปีกซ้ายด้วยฝีเท้าการเล่นบอลและหน้าอันคมเข้มของเขาทำให้สาวๆกรี๊ดเจ้ากล้องเป็นจำนวนมากและทรงผมอันสุดเท่ก็เป็นไอดอลของวัยรุ่นชายไทยอีกหลายๆคน อันดับ สี่ ชนาธิป สรงกระสินธ์ เจ้าหนุ่มร่างเล็กเจ้าของฉายาเมสซี่เมืองไทย เมสซี่เจ วัยเพียง ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันเล่นให้กับ เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด เป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุก เมสซี่เจ เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาในทีมชาติไทยของเวลฟรีดเชฟเฟอร์ เรียกตัวเข้าไปในการแข่งขัน AFF SUZUKI CUP ในปี สองพันสิบสอง หลังจากฝีเท้าของเมสซี่เจ ทำให้เขาติดทีมชาติในอีกหลายรายการจนทำให้ปัจจุบันเมสซี่เจ ถือเป็นหัวใจสำคัญและกำลังหลักของทีมชาติไทยในชุดปัจจุบัน อันดับ สาม สารัช อยู่เย็น หนุ่มหน้าตี๋ตัวเล็กสไตล์เกาหลี ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสร เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด ในตำแหน่งกองกลาง เจ้าตังเส้นทางฟุตบอลอาชีพของเขานั้นเริ่มต้นขณะที่เรียนชั้นม หก ช่วงใกล้ที่จะเรียนจบได้มีโอกาสเข้ามาเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรฟุตบอล เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด เงินเดือนที่ได้รับครั้งแรกกับอาชีพนักฟุตบอลของเขาก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งในระยะเวลาที่เขาเป็นเด็กเยาวชนของสโมสรเมืองทองนั้น ได้ถูกคาดหวังจากสตาฟโค้ชว่าจะได้เป็นกำลังหลักของสโมสรเมืองทองในภายภาคหน้าด้วยเหตุผลที่ทำให้ทางสโมสร เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด ส่งเจ้าตัวไปเก็บประสบการณ์กับทีมต่างๆ อาทิเช่น ภูเก็ต เอฟ ซี นครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี และในที่สุดเขาก็กลับมาเป็นตัวหลักของสโมสร เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ด ได้อย่างยอดเยี่ยม อันดับ สอง นฤบดินทร์ วีรวัฒโนดม หนุ่มหน้าตี๋สาวเห็นเป็นต้องกรี๊ด ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ในตำแหน่งแบ็คขวา เริ่มลงเล่นให้กับทีมชาติไทยตั้งแต่รุ่นอายุ สิบสอง ปี สิบสาม ปี สิบหก ปี และ สิบเก้า ปี ซึ่งในชุดที่เข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์เอเชียที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และชุดใหญ่ ซึ่งอยู่ในชุดที่ได้เหรียญทองฟุตบอลชายในกีฬาซีเกม สองพันสิบสาม ชนะเลิศรายการ AFF SUZUKI CUP สองพันสิบสี่ รวมทั้งซีเกม สองพันสิบห้า ตามลำดับ และ The Top อันดับหนึ่งของวันนี้ได้แก่ ชาริล ชัปปุยส์ เจ้าของฉายาเทพบุตรแห่งลูกหนัง เอ อี ซี สามีล้านเมีย เล่นให้กับสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี ในตำแหน่งกองกลางในฤดูกาลนี้ชัปปุยยังไม่ได้ลงเล่นมากมายนักให้กับทีม เนื่องจากได้รับบาดเจ็บนัดชิงชนะเลิศในศึก AFF SUZUKI CUP เมื่อปี ส องพันสิบสี่ แต่สาวๆ ก็ยังไม่คลายที่จะคลั่งไคล้หนุ่มนักเตะที่หล่อที่สุดในบรรดานักฟุตบอลที่กล่าวมานี้ สาวๆ ก็ยังไม่ลืมพ่อหนุ่มหน้าใสคนนี้ไปแม้แต่นิดยังติดตามใน ไอ จี ของชะปุย และล่าสุดทางสโมสรสุพรรณบุรี เอฟซี ได้ต่อสัญญานักเตะรายนี้ออกไปอีก สอง ปี ชอบกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ติดตามวงการข่าวสารฟุตบอลไทยและนอกได้ที่ช่องนี้ MengChou Football ขอเวลาอันน้อยนิดของท่านกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ